เลือดไทยต้องมีค่า ไม่ควรเป็นของศัตรูผู้รุกราน เลือดหนึ่งถุงของคนไทย คือชีวิต คือความหวัง และคือความรักชาติที่แท้จริง เราบริจาคเลือดด้วยหัวใจ เพื่อพี่น้องทหารผู้กล้าที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิต แต่วันนี้กลับมีความคิดที่ต้องการนำเลือดไทยไปช่วยเหลือศัตรูที่รุกรานแผ่นดินเรา ทำร้ายประชาชนและทหารของเรา นี่คือสิ่งที่ประชาชนไทยส่วนใหญ่ไม่อาจยอมรับได้ เพราะเลือดแต่ละหยดของคนไทยมีค่าเกินกว่าจะมอบให้ผู้ที่ไร้มนุษยธรรม มันคือเลือดแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของชาติไทย เลือดนี้ควรหลั่งเพื่อผู้ที่ยืนเคียงข้างประเทศ ไม่ใช่เพื่อศัตรูที่เหยียบย่ำความสงบและความเป็นเอกราชของเรา หากผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้เชื่อว่าศัตรูควรได้รับการช่วยเหลือ ก็ขอให้พวกเขา นักการเมืองหรือคนที่ดูถูกเหยียดหยามทหารไทย เป็นคนเสียสละเลือดของตัวเองไปให้ เพราะประเทศชาติไม่ต้องการเลือดแห่งความไม่รักชาติ มาทำให้ดินแดนไทยต้องปนเปื้อน เราคนไทยต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน เลือดไทยต้องมีค่า ต้องมอบให้กับผู้ที่รักชาติ และต่อสู้เพื่อแผ่นดินนี้ ไม่ใช่ศัตรูที่มุ่งทำร้ายบ้านเกิดเมืองนอนของเรา นี่ไม่ใช่การปฏิเสธมนุษยธรรม แต่คือการปกป้องศักดิ์ศรีของชาติไทย ศัตรูที่ไร้เมตตา ย่อมไม่สมควรได้รับเลือดอันทรงค่าของเรา
เลือดนี้คือชีวิต คนไทย มอบแด่ผู้พลีใจกล้าหาญ ศัตรูรุกรานใด อย่าหมายได้เลย ให้เลือดไทยประทานแก่ผู้เหยียบย่ำ เราบริจาคเพื่อพี่น้องเรา ผู้กล้าผู้ป้องเหมาแผ่นฟ้า มิใช่ศัตรูเขารานชาติไทยเอ่ย ทำร้ายคนทั่วหน้า ดั่งไร้เมตตา หากใครยังคิดให้เลือดไทย ช่วยศัตรูบาดใจเหยียบย่ำ จงเอาเลือดตนไปมอบให้ศึกเถิด อย่าให้เลือดไทยช้ำ หมองคล้ำเกียรติชน เลือดไทยคือเกียรติล้ำศักดิ์ศรี ควรคู่ผู้ภักดีปกป้อง มิสมควรศัตรูนี้ได้หลั่งเลือดเลย เพราะมันทำร้ายต้องแผ่นดินเลือดนอง คนไทยมีหัวใจเด็ดเดี่ยว รักชาติยิ่งกลมเกลียวแน่วแน่ ไม่ยอมให้ศัตรูเหยี่ยวเลือดไทย หยาดเอ่ย ให้เพียงผู้กล้าแท้ ผู้ป้องแผ่นดิน หากใครดูถูกเหยียดทหารไทย ไม่รักชาติบ้านไกลบ้านเกิด ก็ให้เลือดมันไป มอบศัตรูเถิดเอย แผ่นดินไม่ต้องเลิศ เลือดผู้ไร้รัก เรารักเลือดไทยแท้ยิ่งชีพ ไม่ให้ศัตรูรีบเอาไป หยดหนึ่งล้ำเลิศลิบ เกินค่าศัตรูเอย เลือดนี้เพื่อป้องไทย ร่วมสู้ศึกภัย เลือดแต่ละหยดนั้นมีค่า เพื่อผู้พลีชีวากล้าหาญ ปกปักรักพาราไทยถิ่นนี้เฮย เลือดศัตรูไม่ควรปาน ปะปนเลือดไทย เลือดเราคือเกียรติฟ้าแผ่นดิน มอบแด่คนยนยินรักชาติ ไม่ให้ผู้เหยียดทมิฬศัตรูได้เลย เลือดไทยคือเกราะกั้นศึกซ้ำแผ่นดิน เราจะร่วมรักไว้เลือดไทย ให้คู่คุณค่าใจยิ่งยวด เพื่อป้องกันศึกภัยรานชาติไทยเอ่ย เลือดไทยอย่าปล่อยป่วนปงเปื้อนศัตรู เลือดนี้คือความรักศักดิ์ศรี คือสายสัมพันธ์ที่ผูกไว้ ไทยไม่ให้ศัตรู มีเลือดไทยเติมเอ่ย ขอให้เพื่อนร่วมใจปกป้องบ้านเมือง หากยังมีคนคิดให้ไป เลือดไทยช่วยศึกภัยไร้ค่า จงมอบเลือดตนไว้ศัตรูเถิดเอ่ย ไทยไม่ยอมให้ค่า เกียรติล้ำเลือดไทย เลือดนี้เราจะมอบพี่น้อง ทหารผู้ปกป้องชาติไทย มิใช่ศัตรูหมองทำร้ายแผ่นเอ่ย เลือดไทยมีค่าใหญ่ ร่วมหลั่งเพื่อชน ขอสาบานร่วมตั้งน้ำใจ เลือดไทยมิเคลื่อนไปศัตรูร้าย เพื่อป้องชาติเอาไว้คู่ฟ้าดินเฮย เลือดไทยเรารักหมาย มอบเพื่อไทยชน